ไม่มีอะไรหนูจะเล่น LOL ถ่ายคลิป
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรแน่นอนแน่นอน 100%
ไม่มีอะไรเหรอ โอ้ อะไรเนี่ย
มาทำการให้
อ่ะเดี๋ยวเอาไว้เขียนพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ พรุ่งนี้แม่ถ่ายให้ ตอนนี้มันดึกแล้ว
คุณพ่อบอกว่าพรุ่งนี้วันเกิดคุณพ่อ
อ๋อพรุ่งนี้วันเกิดคุณพ่อจะทำการ์ดให้เหรอคะ อ่ะ หนูจะเขียนคำว่าอะไรคะ
รัก รัก
รักเขียนค่ะ
มีตัวอะไรบ้าง
เมื่อกี้เราเพิ่งอ่านหนังสือกันไปรัก รอ
รอ
รออะไรคะ
เรือ ถูกไหม
ค่ะ นั่นแหละรัก สระอะแปลงร่างขึ้นไปอยู่ข้างบนเพราะมีตัวสะกดคือตัว
กอไก่
อะไรนะคะ
กอไก่
กอไก่ถูกต้องค่ะ
รัก
สะกดสิอ่านไหม
รัก
รออะกอ
รัก
รัก
พ่อ
รักพ่อพ่อ
หันหัวไปทางไหน
หันมาทางนี้ค่ะ พ่อ
ไม่เอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพอพอไม่เอกพ่อรักพ่อ อ๋ออันนี้ใครคะ
พ่อโอ
พ่อโอ พ่อโอ เขียนพ่อ โอ อโอโอไม่จัตวาโอ สระโอจ้ะสระโอ
โอยังไง
สระโอไง สระโอตัวสูงใหญ่สระโอสระโออยู่ไหนมาดูชินี่ สระโออยู่ไหนจ๊ะ
เนี่ย
ไหนคะนั่นแหละค่ะ
โอ
อ
ออ่าง
จ้ะ ไม่จัตวา
แต่ว่า
ไม่จัตวามาดูซิไม่จัตวาเป็นไงนี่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  นี่ไม่เอกไม่โทไม่ตี
เนี่ย
ไม้
จัดตะว่า
จัตวานะคะ
เขียนตรง
นั่นแหละตรงออ่างอะไรจ้ะ ของขวัญอะไรก็ไม่วิเศษเท่ากับของขวัญที่ ลูกสาวทำให้เองกับมือใช่ไหมจ๊ะ อ๋อนี่พับสวยๆสิจ๊ะลูก พับสวยๆสิ นี่การ์ดนะ การ์ดลูกสาวจะมอบให้คุณพ่อนะ เดี๋ยวถ้าคุณพ่อมาเห็นคลิปนี้นะ อยากเดี๋ยวก่อน ถูกใจอยากบอกอะไรพ่อ อันนี้พ่อไม่รู้เอาความในใจที่ถูกใจอยากบอกพ่อ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะหนูจะเอาจดหมายอันนี้ไปให้นะ
เป็นเปล่าๆ
ไม่มีเขียนอะไรเลยนะคะ
อ๋อ จะใส่ซองจดหมายไปให้เหรอคะ รักโอ้ยโรแมนติกสุดๆเลยจ้ะถูกใจ โอ้โหวาดเค้กให้ด้วย ไหนบอก
รักพ่อมากมากเลยหนูอยากให้พ่อมีความสุข แล้วสุขภาพแข็งแรงค่ะ
อ๋อ
ออก
เหรอ
ถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไร
อ้าวพ่อมา
ไม่มีอะไรหนูจะเล่น LOL ถ่ายคลิป
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรแน่นอนแน่นอนเลย
ไม่มีอะไรเหรอ ไม่โอ้พ่อเหมือนรู้สึกเหมือนมีอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเหมือนลูกเรียกอะไรเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ ไม่มีอะไรนะโอเคโอเคโอเค
ไม่มีอะไรอ๋ออ๋ออ๋อโอเคเอา ไปจ้ะ
พ่อไปอาบน้ำ พ่อไปอาบน้ำ
อะอะไรนะ
ไปอาบน้ำ
โอ้จะนอนแล้วเหรอ เดี๋ยวทำงานก่อนได้ไหมอะ เนี่ยตัดเสียงอยู่ จะนอนแล้วเหรอ อ๋อเดี๋ยวไปอาบน้ำก็ได้ไปละ
อยากให้ไปอาบน้ำ จะได้ไปนอนไปนอนกันไปนอนกัน โอเค ไหนจะเอาไว้ตรงไหนอะลูก พูดดังๆฉันไม่ได้ยิน อะไร ทำไม กลัวพ่อมาอีก หนูจะไว้ตรงไหนดีล่ะจ๊ะ
ใจอะอยากให้อะพรุ่งนี้คุณพ่อเจออะ
อ๋ออยากให้คุณพ่อเจอพรุ่งนี้เหรอจ๊ะ ไว้ตรงไหนดีอะลูกคุณพ่อเขาจะได้เจอพรุ่งนี้ อ๋อนี่ไงนี่ ในกระเป๋าไงในกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าพ่ออ่ะ ในกระเป๋าเนี่ยไหน
พ่อดูแล
เออ พรุ่งนี้พ่อก็จะได้เจอเพราะว่าวันนี้ไม่ได้พ่อไม่ได้ล้วงกระเป๋าไม่ได้เปิดกระเป๋า นานแหละโอเคเอา พ่ออาบน้ำอยู่พ่อเข้าห้องน้ำไปแล้ว เป็นไง อ๋อปิดแอร์ไปนอนเลยโอเคอ่ะปิดแอร์นอนอ่ะปิดไฟอะไรพ่อออกมาเมื่อกี้ ทำไมนะ แอบนอน แอบนอนแล้วเหรอ ฮะ อ๋อพูดเบาๆเหรอ โอเค แอบไปนอนโอเคปิดไฟเลยเปล่า ปิดไฟเลยใช่ไหมโอเคได้ปิดไฟเลยนะปิดไฟนอนเลย โอเค
ฮะอะไรนะ
ไปโรงเรียน20 บาท
20 บาทนะ โอ้ อะไรเนี่ย ว้าว นี่ถูกใจให้พ่อเหรอเนี่ย คืออะไรอ่ะ
ไอ้เกิดท่า
เอาวันเกิดพ่อเหรอแล้วหนูทำอะไรข้างในเนี่ย ไอ้แกะได้ไหม อ๋อ ซองนี้เหรอ กระดาษแล้วนะ โอ้เป็นจดหมายนี่ข้างในมีอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้ รักพ่อสุขสันต์วันเกิดพ่อ พ่อรักหนู ถูกใจ รัก ตอน6 ขวบ ถูกใจพ่อ โอ้แล้วก็มีแม่แล้วพ่อโอจาก โอ้ถูกใจโอ้ยน่ารักจังเลยนี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดของพ่อแล้วเนี่ยวันเกิดพ่อเนี่ยขอพ่อหอมทีได้ไหม
เอาอยากบอกอะไรพ่อลูก เขินทำไมหรอ ไออยากบอกอะไรพ่อจ๊ะ
ไหนบอกอะไร เกิดเนาะ
เขิน
พ่อจะรักหนูเนาะ เอาเงินไปโรงเรียน20 บาท
ขอบคุณค่ะแล้วไปเตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ
โอ้โหต้องเก็บไว้เลยเนี่ย
เป็นไงบ้างพ่อรู้สึกเป็นไงคะ
ดีใจมากเลยลูกทำให้ของขวัญไม่ต้องอะไรหรอกแค่นี้พอแล้วเนาะ
ลูกเขียนการ์ดให้ ใช่
เกิดเนี่ยสุดยอดแล้วนี่ทำ
ก็เขียนเองเลยนะ
นี่เขาทำเองเหรอเนี่ย
ทำเองเขาเขียนเอง คำอะไรเงี้ยจากเขาเองเลยค่ะ
เหรอ
แม่แค่แบบบอกว่ามันเขียนยังไงตัวสระอะไรแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อที่เมื่อค
แต่คำเนี่ยเขาคิดเองเมื่อืคืน
นยึกยึกอะไรกันอยู่น่าเหรอ
ใช่
น่ารักจังเลย
<laughs> อืม
เก็บไว้อย่างดีเล เลยนะลูก ไปโรงเรียนไปโรงเรียน
มีหัวใจ อะไรอีกอะคะ โอเค แล้วพื้นที่มันมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่เขียนนะลูกเนี่ยตรงกระดาษเนี่ย เอาไว้ทำอะไร
มันไม่ครบที่มันเปลือง
อ๋อมันเปลือง <laughs> โอเค มันเปลืองที่เหรอคะ มีโอ้มีขนมเค้กด้วยนะวาดขนมเค้กให้นะคะ
อยากเปลี่ยนสี
ฮะ อยากเปลี่ยนสี
อยากระบายหัวใจก่อน
โอเคค่ะ
อยากได้หัวใจสีแดงอ่ะ
อืม
ไม่หาสีแดง
จ้ะ
เจอเลย
จ้ะ เดี๋ยวระบายหัวใจเป็นสีแดง จริงมันเป็นปากกาไว้บอร์ดนะลูก
ค่ะ เขียนลงไปข้างล่าง
จ้ะ เอาไงต่อคะ
ก็ พ่อ
ฮะ
พ่อ
พ่อเขียนบรรทัดใหม่เหรอ อย่าให้เขียนติดกันเกินไปเว้นบรรทัดหน่อย จับลองลงมาหน่อย
ตีเส้นได้ไหมคะ
ไม่ต้องตีเส้นค่ะตีเส้นเดี๋ยวไม่สวยอย่างนี้แหละตรงนี้
พ่อ
พ่ออีก พ่อ
รัก รอเรือ
รัก
กอไก่
จ้ะ อากาศนั่นแหละรอก็รัก พ่อรัก
หนู
หนูหอนออูหนูลูกหอนำนอ หอนอ หอ หออะไร
หีบ
ใช่ค่ะ นอ
นอหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ สระอู
อูตรงไหนคะ
สระอูต้องนอหนูลูก โอเคนั่นนะคะพ่อรักหนู
ถูก
ถูก
เขียนชื่อตัวเอง
เขียนชื่อตัวเอง
ต้องม้วนก่อนใช่ไหม
ถูก ใช่จ้าถูกใจ